ทำอย่างไรเมื่อชีวิตเจอปัญหา หลายๆ ครั้งที่ชีวิตได้มอบบททดสอบให้แก่เรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเรียน หรือเรื่องอื่นๆ เรามักเจอปัญหาในแบบที่ต่างกัน เรามักจะท้อหรือเหนื่อยเมื่อเจอปัญหา จนบางครั้งก็ถอดใจ ไม่สู้ต่อ หลายๆ คนจะเจอเรื่องแบบนี้ ไม่ว่าเราจะเป็นใคร อายุเท่าไหร่ เมื่อเจอสิ่งท้าทายใหม่ๆ สิ่งที่เราไม่คุ้นเคย ในครั้งแรกมันจะรู้สึกยากสำหรับทุกคน อยากบอกว่า ลองหยุดคิดเรื่องปัญหาสักพักหนึ่ง การถอยออกมาจากปัญหาไม่ใช่การยอมแพ้ อย่างที่ใครๆคิด ออกมาตั้งหลักเพื่อทบทวนปัญหาที่เจอ แก้ไขไปทีละน้อย ค่อยๆทำ แต่ถ้าถอยออกมาแล้วไม่ทำต่อ นั่นล่ะคือการยอมแพ้ บ้านไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว แต่เมื่อสร้างเสร็จ เราจึงได้ชื่นชมความสวยงามของบ้าน เช่นกัน ความสำเร็จ ความถนัด ก็ไม่ได้สร้างในวันเดียว ต่อให้ใช้เวลาหลายปี หรือทั้งชีวิต เราก็ต้องพยายามทำ ไม่ยอมแพ้ แม้ว่าจะล้มเหลวอีกสักกี่ครั้งก็ตาม